ตอนนี้อยู่แถวสี่แยกมาบุญครอง บนสะพานลอยกลางสี่แยก ผู้คนมากมายมาถ่ายคอนเทนต์ เพราะว่าทางกทม.เขาจัดสถาน <coughs> ที่ไว้สวย <coughs> ไอ้เขาคอแขกๆ
ไอ้ก็โอเค
<coughs> อ๋อ หมุนไปหมุนไป หมุนนะหมุนนะ หมุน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  <laughs>
สวยไหม
ข้างหลังนี่คือหอศิลป์ หอศิลปวัฒนธรรมกรุงเทพ ส่วนข้างหลังที่สว่างนั่นคือสยามดิสคัฟเวอรี่ ก็สยามพารากอนฝั่งเดียวกัน แล้วอีกฝั่งที่มองไม่เห็นนั่น แถวสยามสแควร์ ก็เวียนกลับมาข้างหลัง ก็จะเป็นมาบุญครอง นะครับ <laughs> งง <laughs>